มื้อนี้ขอกินกาแฟจักสองแก้วเด้อพี่น้อง มื้อเช้านี่กินแล้ว แล้วก็มากินตอนเที่ยงเนาะจ้ะ อีกหนึ่งแก้ว บ่แม่นหยังดอกจ้ะ เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับ บ่หลับนี่หมายถึงว่าช่องระบายอากาศในห้อง ในบ้านน่ะจ้ะ มันดับแหม มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยพี่น้อง แล้วทีนี้พอมันดับแม่นบ่ มันสิส่งกลิ่นเหม็นมากเลยออกมาในช่องลม ช่องระบายอากาศนั่นน่ะทุกคน พอมันดับแล้วหายใจบ่ออก บัดนี้พอเฮาหายใจเองบัดเนี้ย มันก็สิได้กลิ่นแบบกลิ่นของเน่า กลิ่นแบบอาหาร กลิ่นทุกอย่างที่ออกมาในท่อนั้นน่ะ คือแบบจะเปิดหน้าต่างก็หนาวทุกคน ก็เลยแบบหลับไม่ได้เลย เพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ เพราะมันเป็นระบบของอพาร์ตเมนต์นะทุกคน เออ นั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็นอนดมไปสิทีเนี้ย <laughs> นอนดมกลิ่นนั่นนะ แล้วทีนี้ตัวเองก็ไม่หลับ แล้วทีนี้ก็แบบตื่นเช้ามามันไม่สดชื่นนะทุกคน ปกติตามที่เคยบอกอะ กินกาแฟวันละแก้วจ้ะ วันนี้กินไปสองแก้วนะทุกคน ดีหน่อยที่วันนี้เราไม่ได้ทำอะไร มีเวลาอยู่กับตัวเอง นั่งดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็มองคนเดินไปเดินมาในร้าน รู้สึกว่า เออ ชอบจัง บรรยากาศแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องไปกับใครอะไรเงี้ย วันนี้แดด 18 องศา ปาติโท แทบจะใส่เสื้อแขนสั้นเลย <laughs> แดดดีมาก พรุ่งนี้ยิ่งจะร้อนกว่านี้อีก มื้อค่ำวันนี้จะทำแกงเขียวหวานให้แมทธิวจ้ะ ส่วนแม่ก็จะกินตำป่นเมื่อวาน แล้วก็จะกินแกงเขียวหวานกับเขานิดนึงอ่ะ เออ ก็เป็นแกงเขียวหวานไก่นะจ๊ะ มีอะไรบ้าง มีน้ำพริกแกงเขียวหวานนะ ใช้หนึ่งห่อ มีสะโพกไก่จ้ะ มันฝรั่ง อันนี้ก็เป็นบวบจ้ะ โหระพากะทิ <laughs> ทางนั้นจะใส่พริกไปด้วยนะ เออ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาจ้ะ โอเค ไปลงมือทำกัน เหมือนเดิมนะ วันนี้ใช้โทรศัพท์ในการถ่ายคลิป อาจจะเสียง <laughs> อาจจะตะโกนบ้างนะทุกคน เพราะว่าเสียงโทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยดังเหมือนเสียงไมค์ เราไม่ได้ซื้อไมค์ไง ตามที่บอก เราก็จะใส่กะทิลงไปก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวเคี่ยวกะทิก่อนจ้ะ สักนิดนึง ก็จะใส่น้ำพริกลงไปเลยจ้ะ
Hello. Sit down.
ไก่ลงไป จะได้ ใส่กะทิเพิ่ม ก็เติมน้ำ ก่อน วันนี้กินกับข้าวนะแม่ ไม่มีขนมจีนทุกคน เราต้องกินกับข้าว <laughs> รอให้เดือดแป๊บจ้ะ ใส่มันฝรั่ง เดี๋ยวค่อยใส่บวบเพราะว่ามันฝรั่งก็จะสุกช้านิดนึง จะปรุงรสไปเลยจ้ะ ใส่น้ำตาล น้ำปลา แกงเขียวหวานเป็นแกงเขียวเหลือง <laughs> สีมันไม่ค่อยออกวันนี้เราไม่ได้ปั่นไอ้ผักเคลใส่ ถ้าปั่นผักเคลใส่ก็จะมีสีขึ้นมาหน่อยนึง สีเขียว ไม่เป็นไร กินไป กินไปจ้าทุกคน อ่ะ รอมันฝรั่งแป๊บหนึ่งจ้ะ ใส่บวบจ้ะ <laughs> มีแต่ผักเยอะกว่านะแมทนะ ไก่มีนิดเดียวไม่เป็นไรนะลูก เพราะว่า อันนี้ก็คือ กินกันสองคนก็ง่ายๆสองคนแม่ลูกอยู่บ้านเนาะส่วนอเล็กเขาไม่กินมื้อค่ำแล้วจ้ะก็เตรียมห่อให้เขาอย่างเดียว แล้วเขาก็มีลาซานญ่าแล้วเมื่อวานนี้ ห่อลาซานญ่าให้เขา ก็ ใส่พริกไปอีกหน่อยนึง ใส่ไม่หมดกลัวแมทธิวเผ็ด
Huh?
พริก ก็กะทิที่เหลือก็เสียดายอะใส่ให้หมดเลย ให้แมทธิวชิมแล้วบอกอร่อย ปรุงแค่นั้นเลยจ้ะตามที่เห็นนี่แหละ ปรุงแค่นั้นเลย บวบมันสุกเร็วจ้ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แหละ แกงนี้ก็สิน่ากินแล้ว โหระพา ทำไมสต็อปไปตรงนี้ แม่ไม่โง่แล้ว แม่ไม่โง่แล้วเดอะแมท เสร็จแล้วจ้าทุกคน แกงเขียวหวาน นึ่งหม้อน้อยๆ ให้ลูกได้กิน ส่วนแม่นั้นก็จะเอานิดนึง มันมีตำป่น อยากกินตำป่นมากกว่า เสร็จแล้วจ้า
Är det här något på
นี่ ยกเลย โอ้ย สั่นสั่น <laughs> Vad sa du?
Du först att jag fixa kameran.
Det kunde ikke.
Jag tror inte du har ett konto.
Det har ikke konto før.
Men då måste du ju skapa ett konto.
Det må ikke skape konto.
Då kommer du inte logga in.
Ok, det forstår jeg ikke heller. Må man?
Ja, om du vill fixa det måste du skapa ett konto. Om du inte har ett konto.
Vad det konto hjälper till då? Varför det har ikke då det fungerar hela tiden.
Ja, jag vet inte varför det kommer nu.
Helt otroligt. แกงเขียวหวานจ้ะกินเลยลูก
ใบโหระพา
ตักเอา
ใบโหระพา มันฝรั่งไปไหนก็
นางฝรั่งก็อยู่ข้างล่าง ดูดีๆ
ตอนนี้ไม่ใช่เอาไก่เยอะไป
เอาไก่เยอะไป
อ๋อมันฝรั่ง
เหมือนเดิมจ้ะ อยากกินตำป่นพี่น้อง นี่ตำป่นข่อย มีผักที่กินกับลาซานญ่าเมื่อวาน แล้วก็ผักต้มที่เหลือนิดหน่อยเมื่อวาน ก็กินไปจ้ะ กินกันสองคนแม่ลูก นี่แหละ ไก่สี่สะโพกเอง สะโพกเล็กๆสี่สะโพกไก่ แต่เราใส่ผักเยอะไงทุกคน Varsågod.
Varsågod. ชิมซุปก่อน อืม
ได้อยู่ใช่ไหม
แล้วก็ทุกคน
อืม
อยากจะบอกทุกคน
ว่า
วันนี้แม่ใส่มันฝรั่ง
เออไม่ลืมใช่ไหม
ครั้งที่แล้วแม่ลืม
เหรอ ทำไมไม่ช่วยคิดอ่ะ
แม่เที่ยวก็ว่าแม่โง่
เออ
แต่ว่าวันนี้แม่จินตนาการอีหล
แม่ก็เลยบอกว่าแม่ไม่โง่แล้ว
ี อืม
<laughs>
ดีมาก
เฮ้ยคักเนเพิ่นว่าข่อย อืม ก็ซอยแม่จินตนาการตัวเนาะ แม่นบ่ล่ะ
เนาะ
อืม มันยังร้อนอยู่ลูกพอยกมาก็แบบ ยิ่งมันฝรั่งยิ่งร้อน
เฮ้ย
<laughs> เย้ย ขอนิดนึงนะแค่อยากจะซดเฉยๆ แต่ไม่เอาไก่นะ
เอ้า
เอามันฝรั่งกับบวบ ได้ไก่มาชิ้นหนึ่ง อยากจะซดเฉยๆ ทักทายกันทุกคนกินข้าวแลงเด้อข้าวแลงนี่หมายถึงว่า <laughs> 5 โมงกว่าแล้วนะทุกคน5 โมงแล้วก็แบบ แต่ว่าแสงแดดแบบเยอะเนาะแมทเนาะวันนี้18องศาเดินถอดเสื้อได้เลยฝรั่งถอดเสื้อแล้วออกกำลังกายโอ้โหสุดยอดเลยทุกคน นะแมทเนาะ
ฮ้อนแล้วทุกคน
ร้อนแล้ว ถ้ามันถึงแค่10องศานี่คือ เมืองนอกนี่คือสุดยอดแล้วเนาะแมทเนาะ
อืม
10องศานี่สุดยอดแล้วเนาะก็คือไม่ร้อนแล้วเนี่ย18องศาเนี่ยถือว่าร้อนนะนะ
ฮ้อน
ร้อนสำหรับฝรั่งบางคนขนาดเราอยู่ข้างนอกอ่ะเราเดินอ่ะยังร้อนมากเลยทุกคนเออเพราะว่าดวงอาทิตย์มันใกล้
อีหลี
<laughs> อืม ปนแซ่บ แมท
อืม
ใส่มือคือเก่าด้วย
ได้ครับ
กินกับผัก ผักกาดแก้วเนาะ
อืม
ก็อร่อยดีจ้ะ อเล็กเขาโทรหาแม่วันนี้ เขาโทรมาแม่ ได้รับข้อความ เขาส่งมาบอกว่าแว่นตาเสร็จแล้ว ให้ไปรับ ผมพักเบรกพอดีเขาว่าอย่างนี้ ผมพักเบรกพอดีผมจะไปรับ แม่ก็ขับหยอง <laughs> ไปรับ ฮันฟิก
Ja.
เนาะ เขาได้แว่นตาแล้ว คือจริงๆอ่ะ ตอนสั่งแว่นตาใช่ไหมทุกคนก็เราก็เลือกเองเลือกว่าจะเอาแบบไหนใช่ไหมแล้ว ก็สั่งเขาตัดใช่ไหม ตอน เขาถามว่า จะแบ่งจ่ายไหมสองรอบก็คือตอนที่เรา อยู่ตรงนั้นแล้วก็ ตอนที่เราไปรับ คือแบ่งจ่ายได้สองรอบแม่เลยบอกว่าอเล็กจ่ายไปเถอะรอบเดียวอเล็กเขาก็เลยจ่ายไปรอบเดียวให้มันเสร็จไง3-4 วันเองได้รับทุกคนเขาบอกว่า 2 อาทิตย์ได้รับ3-4
Mm.
วันได้รับแต่ของแม่นะแม่แบ่งจ่ายไงตอนที่แม่ไปตัดใช่ไหมแมท
Mm.
ยายเดดละทูใช่ไหม ปีถอละ ยายเดดละทูได้2 อาทิตย์ของแม่แบ่งจ่ายมันมา2 อาทิตย์จริงๆทุกคนอันนี้คือของอเล็กอ่ะเร็วมากเลย เออเร็วมากบอก2 อาทิตย์เสร็จ3-4 วันหรืองานเขาไม่เยอะงานเขาเยอะนะลูกค้าเขาเยอะมาก เนี่ยอเล็กเขาได้แล้ว มันเป็นไงลูก จริงๆว่า จะกินกับขนมจีนแมทธิวเขาอยากกินมานานแล้วแหละ ขนมจีนก็หมดเนาะซึ่งว่าวันนั้นแม่ก็แบบว่าไม่ได้แบบไปร้านไทยไง
Mm.
โอ้แซ่บ
Wow.
ร้อน บวบยิ่งร้อน
Ah.
<laughs> บวบร้อนนะ เรียนเป็นไงบ้างวันนี้
Mm.
จักไปเรียนไปเล่นดอกสั่น
ไม่ได้ทำอะไรวันนี้
เหรอ สอบสองวิชาไปแล้วนี่
ไม่มีสอบแล้ว
สเปนกับเอซัว
อืม ตอนนี้ไม่มีสอบแล้ว
ออก ได้ผลยังเอซัว
ไหน
ยังไม่ได้
Jag hoppas jag klarar bara.
<laughs> แมทธิวเขาดีใจมากวิชาสเปนเขาอะเกินเขาสอบอะเขาไม่ชอบวิชาภาษาสเปนเนาะ แมทธิวไม่ชอบเลย แต่ก็เลือกมาแล้วไงมันต้องเรียน <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะได้เกรดดีอะไรอย่างนี้นะทุกคนคือแบบเขาแค่ขอให้แค่ผ่านไม่ติด F แค่นั้นเองอะไรเงี้ย ทีนี้ผลเขาสอบเสร็จผลมันออกมาว่าเขาดีใจมากเขาแบบเฮียนอุทรูหลีเกินคาดอ่ะเออ เออ
Hvordan
มันเหลือเชื่อทุกคนแบบเออเขาได้เกรดดีมากไงเออ
คิดว่าคุณครูเขียนผิด
<laughs> คิดว่าคุณครูเขียนผิด
แต่ว่า
แมทธิวได้เกรดแบบเออ
แต่ว่าผ่านอยู่
แต่ว่าผ่านอยู่เออแมทธิวเนี่ยเขาได้เกรดที่แบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะได้เกรดดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาก็ได้เกิน <laughs> เขาแค่มาขอแค่ไม่ติด F อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วเขาแบบดีใจมากอ่ะ
ดีใจมากครับ
อืม เพราะว่ามันยากเนาะวิชา
มันยากมาก
เหมือนแม่อะแม่เรียนภาษาที่สองที่สามเนี่ยแม่เรียนยากมากเลยแมท
มันยาก
แม่หัวสมองอะไปช้ากว่าคนอื่นนะ
อืม
อืมแม่ก็คิดว่าแม่เอาแค่ผ่านแค่นั้นแหละไม่ว่าวิชาอะไรก็ตามขนาดวิชา เอ้ยนี่ภาษาอังกฤษยังแย่เลยแม่อะ
แม่มีภาษาอังกฤษบ่
ตอนเรียนอะแต่ตอนเรียนมปลายแม่ก็มีแต่ปหกแม่ก็มีช่วงปห้าหรือกับปหก ตอนเรียนเออปหนึ่งถึงปหกอ่ะมันมีปห้าถึงปหกน่าจะจำได้ประมาณนี้ แล้วทีนี้มาเรียนกศนมสามกับมหกเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษ
อืม
อืม แต่ว่าก็ได้เกรดหนึ่งเองนะ
อ้าว
<laughs> ก็ได้เกรดหนึ่งเองวิชาอังกฤษนะก็โง่จริงๆก็แบบไม่ได้แบบแค่บอกแล้วว่าเอาแค่ผ่านวิชาที่สองที่สามแม่น่ะเออจะเรียนเพิ่มน่ะแม่เป็นคนหัวสมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
จบกศนมหกมาได้นี่ถือว่าแบบ เออ แบบไม่สอบ extra ด้วยนะคือสอบครั้งเดียวนะแมท
อืม
มันแค่ผ่านอ่ะมันก็โอเคแล้วอ่ะไม่ได้ไปแบบไปสอบซ่อมอ่ะ ไม่ได้ไปสอบซ่อมสอบทีเดียวเลย
อืม
เออ ก็ผ่านมาไม่ได้ซ่อมวิชาไหนเลย ก็สอบผ่านหมด แต่ว่ามันเกรดไม่ดี วิชาที่สองที่สามแม่ไม่ได้เท่าไหร่ คือเอาแค่ผ่านน่ะ <laughs> จ่มแม่ดีอีหลีเด้อ อืมอร่อยดีเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวซะ ใช่
อีหลี
ข้าวโพดมันตก
โอเค
ตักเอาอีกครับ มันฝรั่งด้วยเองชอบ
ไม่เยอะครับไม่เยอะมาก
อุ้ยปน <laughs> จริงๆวันนี้แม่มีไอ้นี่นะ คือชอบกินกะหล่ำอะทุกคนกะหล่ำหัวอ่อนอะเอาไปลวก หรือว่ากินกับ ขนมจีนน้ำยาจะอร่อยมาก ช่วงนี้กำลังออกมาแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันช่วงจะ summer แล้วไงกะหล่ำหัวอ่อนนี่เขาจะออกมา ก็จะได้กิน เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี่ก็จะหากินไม่ได้จากกะหล่ำหัวอ่อนอร่อยลวกจิ้มอร่อยมากลวกกินกับป่นนี่อร่อยเหลือครึ่งนึงไม่ได้ลืมนะทุกคนแต่ว่า คิดว่าจะกินผักอันนี้ให้หมดเพราะว่าเอาไว้เดี๋ยวมันจะเสีย อันนี้กินกับลาซานญ่าเมื่อวานอ่ะ
Just kidding.
มื้อนี้ให้ลูกชายหล้า
ลูกชายหล้า
ล้างจาน
ล้างจาน
เขาก็เฮ็ดเป็นอยู่แต่เขาก็ขี้คร้านนิดนึงอะจ้ะ เพราะว่าเขามีแม่เฮ็ดให้ไง <laughs> ล้างจั่งใดก็ล้างจ้ะให้แต่ว่ามันล้างอะ <laughs> เนาะแมทเนาะ
มันสนุกตรงไหน
มันสนุกตรงไหนอะ เอาบ่สนุกก็บ่ต้องกินละเนาะกินแล้วก็ต้องล้างเลยลูก มันน่าเบื่อกับตรงนี้เองเนาะ
อืม
มันน่าเบื่อตรงที่ <laughs> กินแล้วก็ล้างนี่แหละเนาะ <laughs> มันบอกว่าสนุก คักแน่จ้ะ Förstår du det?
Åh herregud.
Herregud!
Yeah, that's what I'm saying.
สนุกไหมล้างจาน
Nej.
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวให้เพิ่นล้างถ้วยก่อนเนาะจ้ะขอบคุณนะที่ช่วยแม่นะ ทุกคนจ้ะขอบคุณที่รับชมเนาะจ้ะก็อยู่กันสองคนนี่เลยจ้ะต่างคนต่างหน้าที่เนาะ เดี๋ยวจะว่าเห็นแมทธิวทุกมื้อทุกมื้อตอนค่ำกินข้าวกับแม่ ก็คือแมทธิวเขามีซ้อมตอนเช้าไงทุกคน
Mm. Oh.
แล้วเขาก็ไปโรงเรียนแล้วเขาก็เลิกประมาณ4 โมง4 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลับบ้านแล้วราว5 โมง6 โมงเนี่ยเราก็กินข้าวกันสองคนเนาะ เพราะว่าเล็กเขาก็กลับดึกเหมือนที่บอกจ้ะแล้วอาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์อ่ะพ่อไม่ได้กลับบ้านเนาะ เราก็เลยเห็นเรากันสองคนเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า <laughs> ล่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะจ้าคลิปก็จะประมาณนี้เลยจ้าทุกคนจ้า
ครับ
เก่าๆเดิมๆเลยจ้าเพิ่มเติมคืออัน <laughs> พี่ๆน้องๆคนเก่าๆเพิ่นก็ยังอยู่นำอยู่จ้านั่นล่ะ พ้อกันใหม่เด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย